เอาเริ่ม
ถึงหนูจะใจไม่นานก็หนูรักพี่มากนะคะ
อ่า
เด็กคืออนาเอ้ยเด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อ่า
ไว้ผมมาตั้งนานแทนที่ผมจะอยากที่ไหนได้ผมโสด
เออ เออ
คนผู้ใจบ่เคยหนีคนผู้ดีมีอยู่รอบตัว
เออ
มีนาหรือมีไหนก็มีใจเธอเสมอ
คนตรงๆหนูเป็นคนตรงๆค่ะตรงนี้ยังว่างคนข้างๆก็ยังไม่มี
เอ้ย
วันเวลาผ่านไปเร็วเสมอตั้งแต่เข้าเรียนอีกแล้ว
เออ
ความรักก็มันละมุนอยากกินมังคุดจังครับ
เออ
กาแฟยังใส่นมถึงหน้าไม่คมแต่ใส่ใจ
เอ้ย
ถึงผมจะออกห้องช้าแต่ผมของคลอดไปในใจเธอนะ
นี่อ่ะ
อยู่กับเขาอย่าลืมลงแชทแล้วนะ
เออ
มองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ
เออ
เธอบ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะเราจะส่งความรักไปให้เธอนะ
เออ
อย่ามาหลอกให้รักช่วงนี้คือคักรักคนง่าย
นี่
เป็นคนที่อ้อนที่ไม่รู้จะอ้อนใคร
นี่
ยังไม่ยายจะใครน่ารักครับ
ในใจกลางมึงยังมีตึกแต่ในใจความรู้สึกยังมีเธอ
เออ
พอมีไว้จุ๊บได้รักนะจุ๊บจุ๊บมีให้เธอ
เออ
พอรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถพอรักมันรักเธอได้ทำรถมาชดรัก
เออ
เบื่อความร้อนต้องการความรัก
นี่
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักแล้ว
อยากยืมใครอย่าใช้เวลาคนนาฬิกายังไม่นอนที่เดิม เป็นจุ๊บไปจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บต้องเป็นเธอ
เออเอาเริ่ม
ถึงหนูจะใจไม่นานก็หนูรักพี่มากนะคะ
อ่า
เด็กคืออนาเอ้ยเด็กคืออนาคตของชาติแต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อ่า
ไว้ผมมาตั้งนานแทนที่ผมจะอยากที่ไหนได้ผมโสด
เออ เออ
คนผู้ใจบ่เคยหนีคนผู้ดีมีอยู่รอบตัว
เออ
มีนาหรือมีไหนก็มีใจเธอเสมอ
คนตรงๆหนูเป็นคนตรงๆค่ะตรงนี้ยังว่างคนข้างๆก็ยังไม่มี
เอ้ย
วันเวลาผ่านไปเร็วเสมอตั้งแต่เข้าเรียนอีกแล้ว
เออ
ความรักก็มันละมุนอยากกินมังคุดจังครับ
เออ
กาแฟยังใส่นมถึงหน้าไม่คมแต่ใส่ใจ
เอ้ย
ถึงผมจะออกห้องช้าแต่ผมของคลอดไปในใจเธอนะ
นี่อ่ะ
อยู่กับเขาอย่าลืมลงแชทแล้วนะ
เออ
มองหน้าทำเฉยระวังเป็นลูกเขยแม่แล้วนะ
เออ
เธอบ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะเราจะส่งความรักไปให้เธอนะ
เออ
อย่ามาหลอกให้รักช่วงนี้คือคักรักคนง่าย
นี่
เป็นคนที่อ้อนที่ไม่รู้จะอ้อนใคร
นี่
ยังไม่ยายจะใครน่ารักครับ
ในใจกลางมึงยังมีตึกแต่ในใจความรู้สึกยังมีเธอ
เออ
พอมีไว้จุ๊บได้รักนะจุ๊บจุ๊บมีให้เธอ
เออ
พอรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถพอรักมันรักเธอได้ทำรถมาชดรัก
เออ
เบื่อความร้อนต้องการความรัก
นี่
ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ ก็รักแล้ว อยากลืมใครอย่าใช้เวลาคนนาฬิกาอย่าไปนอนที่เดิม ลูกอมเป็นจุ๊บปะจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บต้องเป็นเธอ
เออ